ไทยประมาณ600 บาทที่บ้านหาฟรีเยอะแยะเลยที่บ้านเยอะแยะเลยข้างบ้าน
เลยข้างบ้าน
โตมะเขือพวงก็มีนะครับเยอะแยะเลยหัวกระปี200-300 บาทบ้านเราหากันข้างทางเลยพี่น้องเลย
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're
ตอนนี้รถบัสขายอาหารไทยรถบัสเคลื่อนที่มาแล้วนะครับผม มาจากเยตบอยมาจอดเมืองบีบีนะครับผมหลังจอดนะครับเดี๋ยวคนมาซื้อของกันนะครับคนไทยก็มารอตรงนี้ครับเวียดนามฟิลิปปินส์ เดี๋ยวมากันเยอะมากเลยครับผมเปิดประตูนะครับเฮ้ยสบายดีไหม มังโกมังโก คนขับคนรอ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปซื้อของนะครับ ขึ้นข้างในเป็นรถบัสเคลื่อนที่นะครับ ขายของไทยนี่คนไทยก็น้องติ๊กน้องติ๊กคนสวย น้องติ๊กเอ้ยคนไทยกำลังขึ้นมาครับนี่เราก็ขึ้นมาซื้อของนะครับเราก็เจอสวัสดีครับ
นิดหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
นี่ก็คือเจ้าของนะครับเวียดนามพูดไทยได้ใช่ไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยเยอะเลย
นิดหน่อยไม่เยอะ
วันนี้มีทุเรียนด้วยไหม
ทุเรียนมีด้วย
ทุเรียนมีนะครับทีนี้เราก็มาซื้อของกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ
A few moments later.
มีทุเรียนด้วยครับอันนี้ทุเรียนแพ็คเท่าไหร่ครับ
250ครับ
250 โครนตกเป็นเงินไทยประมาณ900 บาท ขนมชั้นก็มีนะครับขนมนี่กล่องละเท่าไหร่ครับ
25ของไทยอ่ะ
25อันนี้เป็นขนมไทย25ก็ตกประมาณ85 บาทนะครับผม มีขนมไทยมากมายเลยผักนี่ก็ถุงเท่าไหร่นะ25
อันนี้ผักอะไร
ชะอม
ชาอ้อม25โล
ก็25 โครนประมาณ85 บาทนะครับใบราก็มีนะครับผมเยอะแยะเลยผักไทยนะครับ มีทุกอย่างนะครับนี่คือภายในรถ นี่ก็เป็นพวกสตอก็มีนะครับสตอมะเขือพวงก็มีนะครับเยอะแยะเลยผมเอามะเขือพวง สตอ เงาะก็มีนะครับ ทุกอย่างมีหมดเลยครับของไทยตะไคร้ หัวกระหล่ำปีนะครับหัวกระหล่ำปีนี่85 โครนก็ตกประมาณ200-300 บาทนะครับหัวกระหล่ำปี200-300 บาทบ้านเราหากันข้างทางเลยพี่น้องเลย ใบเตยก็มีนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นช่องแช่แข็ง แช่แข็งนะครับแช่แข็งก็มีพวกต่างๆนานานะครับผมมีปลา มีอะไรนะครับ ปอเปี๊ยะแหนมลูกชิ้นแช่แข็งก็เยอะมากครับคนกำลังซื้อกันเยอะเลยครับมะเขือนะครับ มะเขือเปาะกระเทาะหน้าเว้นพายเรือออนเอ็น <laughs> มะเขือนะครับ แล้วก็ซื้อไปเรื่อยๆนะครับ มีเส้นมะหมี่ก็มีนะครับเส้นมะหมี่ก็มีทุกอย่างเลยมีทุกอย่างเหมือนของไทยนะครับแต่มันมีรถเป็นรถเคลื่อนที่นะครับแล้วก็มีชั้นข้างล่างเก็บข้าวสารอะไรต่างๆนานาเส้นขนมจีนก็มีนะครับ มีแห้งอันนี้ไปต้มเลยครับต้มเลย เราเจอคนสวยน้องติ๊กคนสวยนานสวยโอ้โหบักแตงโมโอ้โหบักรมโอ โอ้สวัสดี นี่ก็เป็นกุ้งแห้งมีปลาครับปลาสวาย อันนี้ก็เป็นปลาสวายนะครับผมปลาสวายแช่แข็งนะครับผม มีทุกปลาเลยครับผมปลาทูก็มีซาลาเปาก็มีปลานิลก็มีขนมแช่แข็งก็มี อันนี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็ดนะครับปลาไหลนะครับปลาไหล ปลาไหลนะครับไอ้นี่เป็นปลาไหลนี่พี่น้องปลาไหลแช่แข็งนี่อร่อยมากผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้องเหรอ นะครับสุดยอดเลย ยาวมากครับรถบัสยาวมาก นั่นฝั่งนี้ก็มีข้าวหลามก็มีนะครับผม ข้าวหลามแช่แข็งนะครับผมข้าวหลามแช่แข็งก็มีนะครับมีทุกอย่างนะครับผมให้สวีเดนนะครับ มาสวีเดนไม่มีอดนะครับผม ปลาไหลเอาไปผัดเผ็ดนะครับ ผัดเผ็ดใส่ใบกัญชาโอ้ยเอาปลาไหล2 แพ็ค ปลาไหล2 แพ็ค ของดี3 แพ็คไปเลยของอร่อยหายซื้อยากอันนี้ก็เป็นปลาสลิดแช่แข็งนะครับปลาสลิดแช่แข็ง ขนุนแช่แข็งนะครับขนุนแช่แข็งก็มีขนุนสดก็มีนะครับ นี่เป็นปลาหมึก อันนี้เป็นปลาหมึก แช่แข็ง มีทุกอย่างเลยมีซุปก้อนคนอทุกอย่างนะครับทุกอย่างเลยครับ เขาก็มาเจอตามเมืองต่างๆในประเทศสวีเดนนะครับเขาอยู่ที่ทางใต้เยตบอยนะครับพ่อค้าเป็นคนเวียดนามแต่พูดไทยได้นะครับผมพูดไทยชัดมากเลยพี่น้องมะละกอกิโลละเท่าไหร่
กิโล150ครับ
กิโลละ150คนลูกนี้ประมาณ1 กิโล
นี่7 เข็ด
ประมาณ120 คน
120โลครับ
20 โครน120 โครนลูกนี้ก็ตกเงินไทยประมาณ600 บาท ที่บ้านหาฟรีเยอะแยะเลยที่บ้านเยอะแยะเลยข้างบ้าน <laughs> มะละกอนะเอามะละกอลูกหนึ่ง
มีเป็ดด้วย
มีเป็ดด้วยโอ้โหเป็ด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  นี่เป็ด
Cái trứng cút này bị hư rồi, bể rồi.
แล้วก็
Còn không?
ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวเท่าไหร่นะ ถั่วฝักยาว45 โครนก็เป็น90 กว่าบาทเกือบ100 บาทอะถั่วฝักยาว ประมาณนั้นประมาณคูณ4คูณ5ครับผม โหระพาก็มี โหระพาใบกะเพรามีทุกอย่างสดทุกอย่างมีหมดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเผือกก็มีมันก็มีนะครับ ไอ้นี้ มะละก็มี มะละหรือมะกันนะ นี่ผักบุ้งผักอะไรก็มีมีทุกอย่างเลยพี่น้องมีทุกอย่างเลย อันนี้แป้งก็มีนะเป็นแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียว ธูปก็มีนะครับธูปก็มีธูปเพราะที่นี่เราไหว้พระ ปลาแห้งปลาอะไรมี กาแฟก็มีทุกอย่างเลยครับตรงนี้จะเป็นที่จ่ายเงินนะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะนั่งตรงนี้ไปที่จ่ายเงินนะครับข้าวสารอะไรต่างๆนานานี่ผู้ช่วยฮัลโหล ข้าวสารหนึ่งกระสอบของผมโอเคครับผมโอเค
A few moments later.
ข้าวเจ้าหนึ่ง
กระสอบ20 กิโล 450
กระสอบข้าวเหนียว สองถุง
ข้าวเหนียว10กิโล5กิโล2 กิโล
สองถุงอันนี้ของเราจ่ายตังค์แล้วครับนี่เขากำลังคิดตังค์นะครับ
แต่ครับ
นี่ของเรามีอะไรบ้าง
แล้วก็นี่ผักกาดดอง
ผักกาดดอง
15 15 30
15 15จ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ก่อน
อันนี้39
39
Anh ơi, lấy giùm Hương bịch lá chanh.
อันนี้
กด
25
อ๋อ25ตังค์ของผมนะครับ
ก็ผักคะน้าผักคะน้า 45ครับ
ผักคะน้า 45ก็เป็นเงินไทยผักคะน้ากำละประมาณ 100 ขนมชั้นก็มีนะครับอันนี้ขนมชั้นเท่าไหร่นะ
ผักอะไรผักกะ ครับ
45ก็ประมาณ90 บาท ไหน120 บาท ขนมชั้น120 บาทคิดตังค์ก่อนถ้าเดี๋ยวท่านอะไรมาดูกันนะครับนี่ของผม 2,000 กว่าโคน
เอาปิงครัวด้วย
ปินโค้ดไม่บอก
ได้วะกวักได้วะ
2,000 โครนก็ตกเป็นวันนี้ซื้ออาหารของผมประมาณ เกือบ10,000 บาทนะครับเกือบ10,000 บาท เดี๋ยวเราจะมาดูข้างหลังด้วยนะครับมีที่เก็บของของรถบัสเคลื่อนที่นะครับ มาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะพี่น้อง นี่
แต่ให้กุ้ง
อ๋อมีมะม่วง
แล้วมา
มีของผักมีผักกรองโอเคมีผักที่เก็บของนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ข้าวสาร
ข้าวสาร
ข้าวสารอะไรต่างๆนานานะครับข้าวสารเยอะมากเลยโอ้ข้าวเหนียวข้าวสารโอ้โหเยอะเลยมีอีกไหม โอ้ย พี่ซอก โอ้ยอันนี้เป็นซอสนะครับเป็นซอสต่างๆนานาที่เก็บไว้ชั้นใต้ข้างล่างด้วยครับผมโอ้โหเยอะมากเลยโอเคหมดแล้วใช่ไหมเป็นไงเมีย เอาโปร ดูข้างนี้มีอะไรบ้าง นี่ก็เป็นพวกมาม่า มาม่า
บุ้งแช่
พวกเส้นนะครับเส้นหมี่มาม่าโอ้โห ใหญ่มากรถบุ๊คคันนี้ครับ ทางนี้เป็นอะไร
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวด้วยก็มีกิโลด้วยข้าวมีถั่วดิเขียวด้วยถั่วเหลืองด้วยโอ้โหเยอะมากโปร โอ้โห คนกำลังเข้ามาซื้อของกันเยอะเลยครับ
ทุเรียนทุเรียนทุเรียน
อะไรนะ
ทุเรียน
มีทุเรียนด้วยครับ
มีทุเรียนนะทุเรียน
อันนี้เป็นกล่องทุเรียน ทุเรียนครับทุเรียนสด โอ้โห คิดตังค์เรียบร้อยแล้ว 2,200 โครนตกเป็นเงินไทยประมาณ10,000 กว่าบาท10,000 กว่าบาทได้ไหม 2,200 โครน
ฟัน
ไป
6,000 บาท
ไหน 8,000 บาท 8,000 กว่าบาทนะครับผมนี่ ข้าวสารข้าวเหนียวของผักต่างๆนานานะครับนี่ก็เป็นรถบูธข้างในคอมพิวเอโดเลย เอโด เอ <laughs> อย่าลืมครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกลุ่มใต้นะครับมาดูรถบัสเคลื่อนที่นะครับมาเมืองต่างๆนานามีผักไทยอาหารไทยทุกอย่างเลยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ